สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับดาสดาแอลนะคะ วันนี้ดาจะมาทำเกล็ดขนมปังนะคะ ขนมปังที่ดาใช้ก็จะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ดาจะทำแบบ เอ่อ เอาไปตากแดดนะคะ ดาจะใช้ขนมปังสามแผ่นนะคะ ตื้อดืดตื้อดืด นี่เอาวางไว้ข้างในเลย แล้วก็จะเอาไปตากแดดนะคะทุกคน วันนี้ดาจะเอาไปตากแดดประมาณสามชั่วโมงนะคะ วันนี้แดดดีมาก เอาสี่แผ่นดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวจะนำไปตากแดดนะคะ แดดอย่างจัด เดี๋ยวจะเอาวางไว้กลางแจ้งนี่แหละ นี่เลยค่ะ จะทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะออกมาดูอีกที ที่นี่ก็จะเป็นแปลงผักข้างๆใช่ไหม แล้วก็ที่จะเป็นกลางแจ้งหน่อยนะคะ มันไม่ค่อยมีสุนัขไม่ค่อยมีอะไรมานะคะ ก็น่าจะปลอดภัยอยู่แข็งโป๊กเลยนะคะทุกคนทุกคนจะเห็นนะคะว่ามันแห้งแล้วก็กรอบนะคะ เราก็จะบี้แบบนี้เลย แบบนี้นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ บี้ไปแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ เกล็ดขนมปังของดาก็ได้แล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบว่าไม่อยากให้มีสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็เวลาตากหรือว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ก็คือว่าเอาขอบขนมปังออกนะคะ ก็จะได้แค่สีขาวนะคะ นี่ทำง่ายมากเลยนะคะทุกคน ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ